กลับมาคุยกันต่อนะคะ สนามเลือกตั้งผู้ว่ากทมกันก่อนค่ะ ก็เมื่อวานนี้ทางปลัดกรุงเทพมหานครนะคะ ในฐานะของผู้อำนวยการเลือกตั้งกรุงเทพค่ะ ก็พร้อมด้วยทางกกต.กทมเนี่ยนะคะ ก็แถลงถึงเรื่องของการไม่รับผู้สมัคร รับเลือกตั้งผู้ว่ากทม เนื่องจากว่าขาดคุณสมบัตินะคะ 4 รายด้วยกัน ทั้งผู้ว่าทั้งสกนะคะ ก็ประกอบไปด้วยนายไกรเดชบุญนาคผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้ว่ากทมหมายเลข 19 เนื่องจากพบว่าเป็นผู้มีลักษณะต้องห้ามก็คือเป็นเจ้าของหรือว่าถือหุ้นในกิจการสื่อหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชน 2 คือนายอดิเทพจาวลาผู้สมัครรับเลือกตั้งสกเขตดุสิตอันนี้ก็ขาดคุณสมบัติเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเรื่องของทะเบียนบ้านยังไม่ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในกรุงเทพคือไม่ได้ตามที่กำหนดอะไรเงี้ย อีกคนนึงนายพีรพลกนกวลัยผู้สมัครสกเขตพญาไทก็มีลักษณะต้องห้าม เป็นเจ้าของหรือถือหุ้นในกิจการสื่อเหมือนกัน คนที่ 4 คือนางสาวณัฐวีเปาชัยผู้สมัครสกเขตบางนา มีเป็นลักษณะต้องห้ามนะคะ ก็เนื่องจากเป็นผู้ถูกจำกัดสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง อันนี้ก็4 คนที่ต้องห้ามลงสนามในครั้งนี้ ส่วนความเคลื่อนไหวของ ผู้สมัครคนอื่นๆนะคะ วันนี้มันมีรายงานว่าคุณรสนาเตรียมที่จะฟ้องเนชั่นด้อยค่าเสนอข้อมูลเท็จ โดยคุณรสนาบอกว่าเตรียมฟ้องเนชั่นด้อยค่าเสนอข้อมูลเท็จกล่าวหาว่าเคยสอบตกผู้ว่ากทมมาแล้ว ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยลงสมัครเลยด้วยซ้ำ ตั้งคำถามเหตุเพราะนโยบายค้านต่อสัมปทาน BTS หรือไม่
BTS เนี่ยคือขณะนี้มันมีประเด็นสำคัญก็คือสายสีเขียว แต่ที่คุณรสนาพูดเนี่ยมันจะเป็นหมายความว่า
ค่ะ
BTS เนี่ยสามารถ 20 บาทได้ เขาทำได้ นี่เขามั่นใจอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ทำไมเนชั่น จึงมาฟ้องจึงมาด้อยค่า
มาลงข่าว
โดยบอกว่าคุณรสนาเคยสอบตกใช่ไหมแล้วก็กลุ่มที่ต่อต้านเรื่องเกี่ยวกับน้ำมันแพงเนี่ยมันคนนิดเดียวเรื่องไฟฟ้าเรื่องน้ำมันเนี่ย ไอ้ด้อยค่าคุณรสนาเรื่องนี้ ไอ้ประเด็นนี้เนี่ยเป็นประเด็นสำคัญนะเพราะว่าเนชั่นเนี่ยหุ้นส่วนของเขาเนี่ยก็คือธนายง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงมีท่าทีของการฟ้องร้องไม่ใช่ฟ้องร้องคือด้อยค่า เล่นงานคุณรสนาเพราะมีคุณรสนาเนี่ยที่เสนอเรื่องเกี่ยวกับธนายงเนี่ยนะฮะ ว่า 20 บาททำได้บางคนเนี่ยเขาเสนอ 30 บาท
ค่ะ
แต่คุณที่เป็นปัญหามากก็คือ คุณอัศวิน เพราะคุณอัศวินเนี่ยเรื่องกรณีรถไฟฟ้าสีเขียวเนี่ยนะของธนายงคุณอัศวินเห็นด้วยกับทางคุณป๊อกหรือรัฐมนตรีว่าการมหาดไทย
อืม
ที่ราคา เส้นทางสายสีเขียวเนี่ย65 บาท
ค่ะ
นะโดยที่คุณอัศวินเนี่ยไปเห็นด้วย แล้วคนอื่นเนี่ยเขามองว่ามันแพงเกินไป เพราะว่าการเดินทางเนี่ยมันเป็นค่าใช้จ่ายอันหนึ่งของผู้มีรายได้น้อย แต่ไอ้ธนายงเนี่ยมันควรจะต้องเขาเรียกอะไรเหมือนใน รัสเซียหรือในหลายประเทศในยุโรปเนี่ยรัฐต้องซับซิไดซ์ ไม่ให้ราคามันสูง ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ไม่งั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่มันจะราคาถูกมาก รัฐต้องแบกเอาไว้หรือมีวิธีที่จะ เขาเรียกอะไรเจรจากับฝ่ายลงทุนนะจริงๆรัฐเนี่ยนะลงทุนไอ้ตัวราง เป็นหลัก แต่ทางฝ่ายธนายงมาบริหาร ด้วย รถและก็การจัดการ เพราะงั้นเนี่ย ก็ตั้งคำถามว่าแล้วทำไมคุณอัศวินที่ลงสมัครผู้ว่าจะไปต่อเนี่ย ทำไมถึงไปยอมเรื่อง65 บาท
ค่ะ
ก็เพราะคุณอัศวิน กับคุณป๊อกคุณ นายกนะ เป็นคนตั้งคุณอัศวินมา
ค่ะ
แล้วเรื่องนี้เนี่ยคุณป๊อกเนี่ยนะ รัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยก็ดูแลเรื่องนี้อยู่ เพราะฉะนั้นคุณอัศวินก็ต้องเอาใจ
อืม
เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติเหมือนกับผู้สมัครบางคนเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกับ
อืม
บริษัทเขาเรียก ทำเรื่องเกี่ยวกับทรัพยากรพลังงาน นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่มีเรื่องนโยบายแบบคุณรสนาที่ว่าเอาหลังคาเนี่ย เป็นโซลาร์เซลล์ นะแต่ประเด็นที่จะเกิดขึ้นผมฝากท่านผู้ชม ต้องดูว่าผู้ว่าคนไหนเนี่ย เสนอนโยบายแล้วทำได้หรือเปล่ามันไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานอื่นหรือไม่ ถูกไหมฮะ
ค่ะ
นี่คือประเด็นที่เกิดขึ้นอย่างคุณอัศวินนี่ก็คือไปขัดแย้งกับฝ่ายของคุณอนุทินคุณศักดิ์สยามเนื่องจากว่า มันเป็นรถไฟที่อยู่ในเมืองก็จริงแต่จริงๆคนที่จะต้องดูแลเนี่ยมันจะมาเกี่ยวข้องอยู่กับอะไร กระทรวงคมนาคม แต่คนที่ดูแลมหาดไทยดูแลกทมคือป๊อก ผู้ว่าอัศวินถูกแต่งตั้งมาโดยกลุ่มคน ก็คือประยุทธ์และประยุทธ์ก็อยากให้อัศวินได้
ค่ะ
เพราะงั้นเนี่ยเวลาแกไปคลองโอ่งอ่างแกถึงโดนเล่นงานไง
แกไปนางเลิ้งด้วย
ใช่ไหม
แล้วเขาก็จะชอบพูดเชียร์ว่าให้เลือกผู้ว่าที่เป็นนักปฏิบัติ
ใช่คือคุณประยุทธ์เวลาคุณจะช่วยใครเนี่ย
เออใช่
อ้าปากปุ๊บเห็นลิ้นไก่
แล้วคุณอัศวินนะ
คุณบอกชื่อเขาไปเลยดีกว่า
ใช่คุณอัศวินเดี๋ยวนี้พอไปหาเสียงนะอย่างล่าสุดไปดูในเวทีแบบ <coughs> เวที ปราศัยดีเบตอะไรที่เขาสื่อเขาเชิญน่ะคุณอัศวินก็จะเคลมตัวเองว่าเขาเป็นนักปฏิบัติเขาทำอะไรมาแล้วบ้างปลูกต้นไม้ไปเท่าไหร่บ้างทำคลองใสทำอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเขาเป็นนักปฏิบัติมัน
ใช่ ใช่
นักปฏิบัติธรรมเขาเรียกคือนักปฏิบัติธรรมเขาเรียกนักปฏิบัติธรรม
ก็เลยไป มันก็เลยไปจับโบะเดี๋ยวบังเอิญอย่างพอดีที่นายกอ่ะเชียร์ว่าให้เลือกผู้ว่าที่เป็นนักปฏิบัติ
แต่เรามีนายกที่ไม่ใช่นักปฏิบัตินี่
นักพูดเหรอหรือนักอะไร
ใช่นักพูดดีแต่พูด
คือจะทอล์กอย่างเดียวอ่ะ
ดีแต่พูด
ไม่ทำ
เป็นพวกนาโต้
ใช่
แต่มีคนรอฟังเรื่องนี้รอฟังการวิเคราะห์เรื่องนี้ด้วยกับจากคุณสนธิเองก็ดีนะหรือว่าจาก ค่ายเราเองก็ดีว่าเอ๊ะคุณอัศวินเนี่ยคืออิสระจริงหรือเปล่าแล้วก็
อิสระหลวมๆอ่ะ
อิสระรวมเหรอแล้วก็เอ๊ะทำไมคนที่อยู่เบื้องหลังที่เขาคาดว่าอยู่เบื้องหลังอะถึงได้แบบ
ใช่
จะฟัดกันยังไงอะแต่ว่ามาเชียร์คนคนเดียวกันคือเชียร์คุณอัศวินล่ะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างที่พี่ชัดเคยบอกไงว่าคุณต่ายคลองเตยต่ายคลองเตยก็เป็นที่ปรึกษาอัศวิน
ใช่ ใช่ อัศวิน
แล้วก็เป็นคนสนิทธรรมนัส
และสนิทกับคุณธรรมนัสอ่ะ
ในขณะที่เราก็เห็นว่าบิ๊กตู่ค่อนข้างจะเชียร์คุณอัศวินแต่บิ๊กตู่กับธรรมนัสเนี่ยโอ้ยกบฏล้างแค้นกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
แต่บิ๊กตู่เขาเชื่อว่าเขาจะเหนือกว่าธรรมนัสไง เพราะอะไรเพราะอัศวินต้องฟังเขามากกว่า เขาเป็นนายกนี่ แล้วก็คุณป๊อกเป็นมหาไทยนี่แล้วคุณวันนี้คุณธรรมนัสเป็นอะไรอ่ะ
แต่
ไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ
ฮะ แต่ทำไมทุกคนถึงมารวม เขาเรียกว่ารวมหัวเอ๊ะ
เอาให้อัศวินได้
ทำไมต้องขอให้อัศวินได้
เอา อัศวินก็ขออย่างเดียวว่าขอให้กูได้
ค่ะ
ไปต่อเพื่อไปต่อ
ไปต่อ
ไปต่อ
จะได้ไปต่อกันทั้งยวงอะไรอย่างเงี้ยหรอ
แต่ไม่มีใครรองนะไม่มีใครรอง ไม่มีใครรอง
ไม่มีใครลอง ไม่ต่อรองไม่ต่อรองนะ
ไปต่อ ไปต่อไปต่อแต่ไม่มีใครรอง
ต่ออย่างเดียวนะ
ต่อไม่มีใครรอง
ค่ะค่ะนี่ก็เป็นเรื่องของผู้ว่ากทมนะคะตอนนี้คือหลายคนก็ลงพื้นที่กันคึกคักมากนะคะอย่าง
คือไปต่อเนี่ยนะคุณอัศวินก็อยากไปต่อประยุทธ์ก็อยากไปต่อ
อยากไปต่อกันหมดอะ
อยากไปต่อกันหมดนะ
ก็เลยต้องสมานฉันท์
เอางี้คุณทักษิณก็อยากมีอำนาจใหม่
ก็เรียกแก๊งไปต่อแก๊ง
อำนาจต่อ
แก๊งไปต่อ
ไปต่อแต่ไม่มีใครรองหรอก
มันไปต่อกันหมด
ไม่มีใครรอง
เอางี้ทั้งหมดนี่นะไม่มีหนีพ้นอะไรเลยอำนาจเงินทอง
ผลประโยชน์
นะ และผลประโยชน์
อ่าอ่าอ่า
เท่านั้นเอง ไอ้ที่อยากไปต่อไอ้ที่อยากเข้ามาบริหารใหม่
โครงการยังมีเยอะตกค้างอยู่เยอะ
อันเดียวกันเลย
โอ้แต่คะแนนเขาดีนะเพราะนิด้าโพลที่สำรวจมาเนี่ยเขาคือถ้าไม่นับที่ยังไม่เลือกใครอ่ะมาเป็นอันดับ2คุณอัศวินเขาก็แซงคนอื่นมาหมดเลยนะเป็นรองแค่ชัชชาตินะ
มันโพล
นี่ต้องเข้าใจโพกี่คนนะ
หรอ พันกว่าคน <laughs>
พันกว่าคนแล้วพันกว่าคนแล้วไปถามคนที่ไหนอ่ะ
เออ
ไม่ถามเราบ้างเลย
ค่ะค่ะค่ะก็ ส่วนเพื่อไทยไม่ได้ส่งผู้สมัครนะคะแต่ว่าส่งสก ทางประธานกทมโซน2พรรคเพื่อไทยในฐานะผู้อำนวยการ การเลือกตั้งสกนางพวงเพชรชุนละเอียดบอกว่าจะมีการขอคิวอุ๊งอิ๊งแพทองธารให้มาเหมือนกับอยู่ในช่วงหาเสียงสกเพื่อไทยด้วยจะพยายามหาคิวอุ๊งอิ๊งคงจะได้เห็นอุ๊งอิ๊งแบบ
โชว์วิสัยทัศน์
หรือไม่ก็แบบปราศัยช่วยหาเสียงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็โชว์ทัศนวิสัย
ทัศนวิสัยนี่จะขับรถไปชนใครไหมคะ <laughs> อ๋อเหรออ๋อ
นะฝุ่นละอองPM 2.5
ก็อันแรกผมคิดว่าอย่างนี้นะกรณีคุณพวงเพชรเนี่ยผมก็พูดไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ต้องพูด
เหรออ๋อเหรอ ค่ะ
ผมรู้จักเขาดีเขาลงสมัครชาติพัฒนาเนี่ยเขาบอก
เหรอคะ
มาว่าเขาไม่ต้องการเงินจากชาติพัฒนาเลยเพราะเขารวย
ค่ะ
รวยมาก
เขารวยมาก
ค่ะ
นะ
เพราะว่าสามีเขาที่เสียไปเนี่ยเขาเรียกคุมเรื่องน้ำมันทางภาคอีสาน ทั้งหมดเลย
เขาอยู่จังหวัดเลยใช่ไหมใช่ไหม
ค่ะ
ที่หมดเลยแล้วอันที่สำคัญเนี่ย เขาเป็นคนที่โชคดีนะ ในเรื่องการพนันต้องพูดคำนี้
เหรอคะ
พระรามสามใช่ไหม
โชคดีการพนัน
แถวพระรามสามใช่ไหม
เขาพนันเนี่ยกับไอ้เนี่ยไอ้กับปอเป็ดอะ
อ่า
จนกระทั่งได้ โรงแรมที่ริมแม่น้ำโขงเลย ลงทีบัคคาร่าที60 ล้าน
ค่ะ
เล่นอย่างนั้นเลยนะแต่เขาเป็นคนใจถึงแล้วเขาเป็นคนทำงาน
ค่ะ
นะฮะแล้วเขาก็อยากจะเข้าไปอยู่ตรงพรรคชาติไทยตรงคุณหญิงอ้อให้ได้วิธีทำยังไง
อืม อืม
เขาก็รู้ว่าหญิงอ้อกับไทยรัฐสนิทกันเอางี้ดีกว่า คุณปณิสินอะไรเนี่ย
ค่ะค่ะ
เพราะงั้นเขาก็เข้าไปทางไทยรัฐก่อนจากนั้นเนี่ยเขาก็เข้ามาถึงเฮียเพ้ง
อืม
เฮียเพ้งเนี่ยก็เป็นคนที่ใกล้ชิดทั้งทักษิณและเมีย
ใช่
เพราะงั้นเนี่ยคุณพวงเพชรเป็นคนเก่งนะหมายถึงขยันอะเอาการเอางานมีสตังค์ด้วยเพราะงั้นแกมารับผิดชอบเรื่องสสกทมหมายถึงว่าสก กทมหมดเลย
บ้านแกทำนั่นใช่ไหมราหูใช่ไหม
ราหูสิ
ใช่ไหมใช่ไหม
ต้องไปไหว้ราหูบ้านแก
เบิ้ลเริ่มเลยนะ
อ๋อเห
แรงเลย
เออใช่ใช่ใช่
รอคะเหรอคะ
เออ
บ้านแกเนี่ยอยู่
พวงเพชรชุนละเอียด
โอ้
วิภาวดีเนี่ย
เนี่ยเหรอ
โอ้เบิ้ลเริ่มเลยผมเคยเห็นผมเคยเข้าไปทีนะตอนแกไม่อยู่นะ
ใช่ อ๋อคุณไปใช่ไหม
แล้วพี่เข้าไปทำอะไรไปไหว้ราหูเหรอ
ไปดูเขาไหว้ราหูแต่ต้อง
เขาไหว้วันพุธนี่ไหว้กันเยอะเลย
เออแต่ตอนไปตอนแกไม่อยู่
เพราะว่าเมื่อก่อนนี้รู้จักกันที่แกก็ชวนพี่ชัดไปไหว้ราหูหน่อย
เออใช่
ไหว้ราหูที่บ้านแก
บ้านที่อยู่สุดซอยนี่ซอย
ใช่ใช่อยู่ใน
ตันใช่ไหมซอยตัน หลังเบิ่มเลยนะ
หลังใหญ่เบ้อเร่อเลย
คืออยู่แล้วหาห้องน้ำไม่เจอไม่รู้อยู่ไหนฮะ
เหรอเห
ใหญ่
แต่ว่า
รอ
เบิ่มเลย
เขาเนี่ย เพื่อไทยนี่ฉลาดที่ใช้เขา
ค่ะ
ใจถึง
ค่ะ
พึ่งได้แล้วเฮียเพ้งก็เป็นคนที่ใจถึงพึ่งได้เหมือนกัน
อ๋อ ก็ว่า
ปีลาหูดำเมื่อมเบิ่มเลยหน้าบ้าน
ทำไมถึงให้มาเป็นผอเลือกตั้งสกของเพื่อ่ไทย
ใช
ใช่
รวยมากรวย
อ๋
ใช่
มากบ้านหลังเบิ่ม
นี่แสดงว่าเขาไว้ใจพวงเพชรมาก
อ ค่ะค่ะค่ะส่วนจะได้เห็นภาพคุณอุ๊งอิ๊งขึ้นเวทีช่วยหาเสียงของสกหรือเปล่าเดี๋ยวติดตามแล้วกันนะคะ
นะ
อ่า
วันนี้หมดเวลาของชวนคิดชวนคุยแล้วค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่นะคะวันสงกรานต์ค่ะวันนี้ลากันไปก่อนค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ค่ะ
ครับขอให้ปลอดภัยทุกคนนะครับทั้งรถและก็โควิด
ับ Happy สงกรานต์ Happy สงกรานต์นะครับ
ค่ะ <chuckles>
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News1 ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News1 ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News1 เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ